งานในวันนี้นะครับ นะฮะก็เป็นการ เปิดตัวนะงาน อาด้านะฮะอากินิ ไทยแลนด์นะครับสองพันยี่สิบห้า เพราะฉะนั้นก็จะเรียนว่า จากที่สวกนะฮะได้ ใช้ นะครับในเรื่องของการ วิจัยในการทำงาน เพราะฉะนั้น ก็ต้องเรียนว่ากระทรวงเกษตรและสหกรณ์เนี่ยนะครับได้ ใช้งานวิจัยของสวกเพื่อที่จะมายกระดับหรือพัฒนาพี่น้องเกษตรกร นะครับเนื่องจากว่าในปัจจุบันเนี่ย ในภาวะการปรับเปลี่ยนเนี่ยมันไวมากเพราะฉะนั้นการที่เราจะปรับเปลี่ยน พี่น้องเกษตรกรให้เท่าทัน โลกในเรื่องของเศรษฐกิจเนี่ยก็ต้องใช้เรื่องของงานวิจัยเนี่ยนะครับเป็นตัวช่วยและหลายๆอย่างของงานวิจัยที่มันอยู่ ใน อยู่ในห้องอยู่บนโต๊ะอยู่บนหิ้งเนี่ยครับทางสวกก็ได้เอางานวิจัยตรงนี้มาปฏิบัติจริง เพราะฉะนั้นในเรื่องของ ลดต้นทุน นะครับในเรื่องของผลผลิต นะครับในเรื่องของผลิตแล้วที่ มี คุณภาพแล้วเนี่ยนะครับเพราะนั้นก็ จะต้องใช้ ในเรื่องของงานวิจัยเอามา ให้ พี่น้องเกษตรกรนะครับเอามาใช้ในการปฏิบัติจริง และหลังจากนั้นเราก็ทำควบคู่กันไปก็คือว่าหลังจากที่เอางานวิจัยลงมาทำแล้วเนี่ยนะฮะก็ได้ได้ให้สวกเนี่ยเข้าไปดู นะครับที่จะมีการศึกษาและวิจัยผลของวิจัยอีกทีควบคู่คู่ขนานเข้าไปนะเราก็จะได้สองสองสองส่วนก็คือเอางานวิจัยลงไปทำแล้วแล้วระหว่างที่เอาผลลงไปเนี่ยมันเกิดการเปลี่ยนแปลงมันเกิดการพัฒนานะครับ ที่เกี่ยวข้องอย่างไรบ้างมันก็เป็นผลงานที่ เหมือนกับมีการ รีเช็คผลงานวิจัยอีกทีหนึ่งก็จะได้ผลงานวิจัยที่ควบคู่ออกมาเพิ่มเติม จะทำให้เราพัฒนาพี่น้อง เกษตรกรในเรื่องของการผลิตพืชประมงปศุสัตว์เนี่ยนะฮะได้เท่าทัน โลกหรือเท่าทันการเปลี่ยนแปลงนะครับและก็สามารถที่จะให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยได้ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตแล้วก็อยู่ใน ภาคเกษตรอย่างยั่งยืนได้ครับ ไม่ได้ยินเลยนะ
แนวทางส่งเสริม
ก็แนวทางก็อย่างที่ได้เรียนให้ทราบแล้วว่าขณะนี้หลังจากที่ทางสวกเนี่ยนะฮะได้ ดำเนินการในโครงการวิจัยต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะร่วมกับ มหาวิทยาลัย ก็ดีนะครับร่วมร่วมกับสถาบันต่างๆหรือแม้แต่ผู้ที่ทำการวิจัยจากภาคเอกชนภาควิชาการอิสระเนี่ยนะทางสวกก็จะรวมมาทั้งหมดนะได้มาร่วมได้มาคิด ที่จะมาศึกษาวิจัยร่วมกันแล้วพอได้ผลการวิจัยออกมาเนี่ยนะเราก็จะเอาผลการ วิจัยเนี่ยไปปฏิบัติจริงก็คือสามารถที่จะไปถ่ายทอดให้กับ พี่น้องเกษตรกรอาจจะผ่าน เรื่องของ Smart Farmer Young Smart Farmer นะครับ หรือ การใช้ในเรื่องของผ่านในระบบ เอ ไอ ระบบ E-commerce ต่างๆเพื่อที่จะให้ พี่น้องเกษตรกรเนี่ยเข้ามาเรียนรู้ ด้วยตนเองเข้ามาผ่าน ในระบบ เอ ไอ ระบบ E-commerce เพื่อจะเอา ผลนะครับของการ วิจัยเนี่ยเอาไปลงไปปฏิบัติจริงเอาไปใช้จริงใน ในภาคการเกษตร
คือผมเรียนอย่างนี้นะครับว่างานวิจัยเนี่ยมันก็จะสอดรับกับนโยบายของกระทรวงเนาะอย่างที่ท่านปลัดบอกไว้ว่า เอางานวิจัยไปลงไปสู่การปฏิบัติได้จริงเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ทำงานร่วมกับ สถาบันการศึกษากรมส่งเสริมการเกษตรกรมวิชาการเกษตรกรมวิชาการประมงนะครับ เพื่อจะเอาผลงานวิจัยที่เราคิดว่าเทคโนโลยีเนี่ย ได้รับการตรวจสอบทดสอบแล้วว่าใช้ได้จริงเอาไปลงไปปฏิบัติจริงเพราะฉะนั้นเนี่ยไฮไลท์เนี่ยคุณก็จะได้เห็น งานวิจัยที่มันว้าวอ่ะ หนึ่งเนี่ยมันว้าวสวยงาม มันใช้เทคโนโลยีขั้นสูง แล้วมันก็ตอบโจทย์ความต้องการของเกษตรกรไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มผลผลิต นะครับการแปรรูปหรือแม้กระทั่ง การที่จะทำตลาดในเรื่องการขายด้วย ก็มีหลาย ๆ อย่างนะครับแม้แต่สุราชุมชนเนาะ ที่กำลังตอนนี้กำลังเป็นอยู่ในกระแสว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์อย่างนี้ของเราด้วยนะครับอย่างที่ท่านปลัดบอกเลย เกษตรกรต้อง ได้ เมล็ดลูกแป้งที่ดีได้กระบวนการหมัก ที่ถูกถูกลักษณะแล้วก็ ทำให้ได้ผลผลิตที่สามารถจะมีรสชาติที่ดีแล้วก็ขายได้จริงอย่างนี้ครับในงานก็จะมีให้เห็น ก็จะได้ไปดูเทคโนโลยีต่างๆรวมถึงเทคโนโลยีขั้นสูงไม่ว่าจะเป็น เรื่องสแกนทุเรียนก็ดี โดรนสำหรับ ใช้ในการขนส่งหรือการทำเกษตรก็ดีนะครับอันนี้เราทำร่วมกับ ก็อย่างนี้นะครับ ทางสวกเนี่ยภายใต้การกำกับดูแลของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์แล้วก็นโยบายที่ทั้งท่านรัฐมนตรี และก็ท่านปลัด รวมถึงการที่เราทำงานคู่ขนานไปกับกระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์และนวัตกรรมนะครับกระทรวงอวซึ่งเป็นผู้ที่สนับสนุนโครงการ เราก็ ผลิตสร้างสรรค์งานวิจัยด้านการเกษตรเนาะ เพราะนั้นเวทีนี้ก็จะเป็นเวทีที่คุณจะได้เห็น งานวิจัยด้านการเกษตรที่ตอบโจทย์เรื่องของการพัฒนาแก้ไขปัญหาด้านเกษตรที่ตรงกับโจทย์ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ภายใต้นโยบายที่ท่าน ปลัดได้กรุณาชี้แจงให้เราฟังเมื่อกี้แล้ว ทำงานคู่ขนานไปกับเกษตรเพื่อให้ใช้ได้จริง เกิดรายได้ขึ้นจริงแก้ไขปัญหาเกษตรกรได้จริงเพราะว่าเราเหลือทางรอดสุดท้ายเนาะเรื่องของเกษตรนี่ก็เป็นทางรอดเดียวที่เราจะมีอยู่ในปัจจุบัน ก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านว่ามาเถอะ บางอย่างเนี่ย บางคนเนี่ยปัจจุบันนี้ตกงานนั่นนะครับ ตกงานเนี่ยก็กลับไปบ้านเนี่ยไปทำเกษตรเพราะนั้นจะทำเกษตรให้เป็นที่พึ่งของชีวิตได้เนี่ย มางานเนี้ยมาดูแล้วก็มาเก็บเกี่ยวความรู้ออกไปเอาไปปรับพัฒนาใช้กับ ตัวท่านเองนะครับก็เชิญชวนนะครับก็มีหลายอย่างที่น่าสนใจ
เดี๋ยวขอถ่ายรูปสักหนึ่งภาพนะคะเออเดี๋ยวเรียนเชิญท่านปลัดเข้าของ เที่ยง เที่ยง